บทที่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เย่ม่านตกตะลึงผู้คนส่วนใหญ่ที่มาที่บ้านตระกูลเย่ก็เพื่อหาปัญหาก่อนที่จะวางแผนต่อต้านเธอ และพวกเขาก็ต้องการฆ่าเธอเพราะเธอไม่เชื่อฟัง แต่คราวนี้มีคนต้องการฆ่าเธอโดยตรงจริงๆ เย่ม่านรู้สึกสับสนเล็กน้อย เธอไม่เคยยั่วยุใครเลยในวันธรรมดา ไม่มีใครควรใช้หินอาถรรพ์คุณภาพสูงจำนวนมากโดยตรงเพื่อจ้างชายที่แข็งแกร่งมาฆ่าเธอ เย่ม่านอดไม่ได้ที่จะถามอีกครั้งว่า ใครส่งคุณมาที่นี่ อย่างไรก็ตามชายสวมหน้ากากไม่ได้ตั้งใจที่จะบอกเย่ม่านเขายกดาบในมือขึ้นแล้วยิ้มให้เย่ม่าน เราใช้เงินเพื่อทำสิ่งต่างๆมันเป็นกฎดังนั้นฉันจึงไม่สามารถบอกคุณได้ว่าอีกฝ่ายเป็นใครคุณทำได้เพียงตำหนิตัวเองที่ทำผิดต่อใครบางคนที่คุณไม่ควรรุกราน เย่ม่านขมวดคิ้วเธอไม่เต็มใจและพูดต่อว่าตราบใดที่คุณบอกฉันว่าใครเชิญคุณมาเลยฉันสามารถจ่ายหินอาถรรพ์ระดับสูงให้คุณได้ แน่นอนฉันสามารถให้จำนวนหินอาถรรพ์ระดับสูงแก่คุณได้สามเท่า พิเศษเสนอให้คุณทั้งหมดที่ฉันต้องการคือคุณกลับไปฆ่าคนที่เชิญคุณมา ชายสวมหน้ากากหัวเราะเยาะและพูดว่า ใครๆก็บอกว่าผู้นำเย่เป็นผู้หญิงที่ฉลาดมาก แต่ฉันจะเชื่อใจคุณได้อย่างไรเห็นเราเป็นเหมือนลาโง่เหรอไง ไม่งั้นคนในวงการนี้ก็ทำแบบนั้นไปหมดแล้วสิ ทันใดนั้นหยางเฉินก็พูดกับชายสวมหน้ากากว่า คือเป่ยหยงคังจากนิกายเสือดาวที่เชิญคุณมาที่นี่หรือเปล่า หยางเฉินก็ประหลาดใจมากยังมีคนที่กล้ามามองหาปัญหาที่ตระกูลเย่อีกหรือ ในที่สุดเขาก็นึกถึงคนที่เป็นไปได้ทั้งหมดและในที่สุดเขาก็ตัดสินใจว่ามีเพียงคนเดียวคือเป่ยหยงคังที่เพิ่งจากไป ในโลกใหม่ปัจจุบันมีไม่กี่คนที่มีแนวโน้มมากที่สุดที่จะมาที่ตระกูลเย่เพื่อค้นหาปัญหาคือหวงเหอเฟย นิกายเป่ยหยุนและนิกายเสือดาว หวงเหอเฟยรู้ดีว่าความแข็งแกร่งในปัจจุบันของหยางเฉินนั้นน่ากลัวเพียงใดดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วเขาจะไม่มาหาหยางเฉินอีกไม่เช่นนั้นมันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่ในเวลานั้นที่จะเลือกแอบหนีไปอีกครั้ง สำหรับนิกายไปหยุนพวกเขาไม่น่าจะค้นพบตัวเองได้ในเวลาอันสั้นแม้ว่าพวกเขาจะพบพวกเขาก็จะส่งนักบูที่ทรงพลังกว่านี้มาและมันจะไม่ใช่นักบูสองคนที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างแน่นอน ดังนั้นหยางเฉินจึงสรุปว่ามีเพียงไปหยงคังและไปเหวยเท่านั้น พวกเขามาที่บ้านตระกูลเย่ด้วยจุดประสงค์ที่ซ่อนเร้นพวกเขาไม่ต้องการให้เย่ม่านเข้าร่วมการประชุมหารือในวันพรุ่งนี้และทัศนคติของเย่ม่านก็มั่นคงมาโดยตลอดพวกเขาจึงไม่ต้องการให้เย่ม่านมีชีวิตอยู่อีกต่อไป หลังจากได้ยินคำพูดของหยางเฉินชายสวมหน้ากากทั้งสองคนก็ขมวดคิ้วทันทีและแววตาแห่งความประหลาดใจก็ฉายแววลึกลงไปในดวงตาของพวกเขาแม้ว่ามันจะฉายแสงเร็วมากแต่หยางเฉินก็ยังมองเห็นได้ชัดเจน อย่างไรก็ตามชายสวมหน้ากากไม่ยอมรับแต่พูดกับหยางเฉินว่าไอ้หนูฉันไม่รู้ถึงความแข็งแกร่งของนิกายเสือดาวที่นายกำลังพูดถึงไม่ต้องพูดถึงไปหยงคัง ฉันแค่รับค่าจ้างเพื่อทำสิ่งต่างๆให้คนอื่นๆนี่ไม่ใช่เรื่องของนายนายควรออกไปทันที อีกฝ่ายไม่ได้เอาหินอาถรรพ์ออกจากหัวของนายดังนั้นฉันจึงขี้เกียจเกินกว่าจะจัดการกับนายตอนนี้ฉันจะให้นายมีโอกาสรอดจงออกไปซะ ไม่อย่างนั้นอย่าโทษฉันที่หยาบคายแม้ว่าชายสวมหน้ากากจะพูดแบบนี้แต่เขาก็ยังรู้สึกกลัวหยางเฉินอยู่ในใจเล็กน้อย เขายังเคยได้ยินเกี่ยวกับข่าวลือต่างๆเกี่ยวกับตระกูลเย่และตอนนี้เขาไม่สามารถต้านทานหินอาถรรพ์ระดับสูงจำนวนมากได้ ดังนั้นเขาจึงยอมรับงานที่เป่ยหยงคังมอบให้เขา หลังจากมาถึงบ้านตระกูลเย่หยางเฉินก็ค้นพบทันทีว่าพวกเขากำลังซ่อนรัศมีไว้ สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติดังนั้นเขาจึงจงใจถามหยางเฉินก่อนหน้านี้ว่าฝีมือใครที่นำศพไร้หัวไปแขวนอยู่นอกบ้านตระกูลเย่ หลังจากได้รับการยืนยันเขาก็รู้ว่าหยางเฉินเป็นเรื่องยากที่จะรับมือ และในเวลานี้เขาไม่ต้องการต่อสู้กับหยางเฉิน บทที่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ชายที่แข็งแกร่งสวมหน้ากากไม่ต้องการต่อสู้กับหยางเฉิน แต่หยางเฉินไม่สามารถเฝ้าดูและปล่อยให้พวกเขาจัดการกับแม่ยายของเขาได้ หยางเฉินดูร่าเริงและพูดว่า ผมก็อยากจะรู้ว่าคุณจะหยาบคายกับผมได้อย่างไร เมื่อได้ยินสิ่งนี้ชายสวมหน้ากากก็ขมวดคิ้วและลังเลในใจ เขากลัวปรมาจารย์ที่ลือกันว่าซ่อนอยู่ในตระกูลเย่มาโดยตลอด คราวนี้เขายอมรับงานนี้เพราะไปหยงคังจะมอบหินอาถรรพ์ระดับสูงมากมายให้เขา สำหรับนักบูธรรมดาหากพวกเขาต้องการฝึกฝนและบุกทะลวงต่อไปและกลายเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาผู้แข็งแกร่ง พวกเขาจะต้องหาวิธีที่จะได้รับยาเม็ดฝึกฝนระดับสูงหรือหินอาถรรพ์ระดับสูง ครั้งนี้เขาถูกล่อลวงด้วยหินอาถรรพ์ระดับสูง และมาที่ตระกูลเย่เขาอธิษฐานอย่างลับๆขอให้ชายที่แข็งแกร่งในตระกูลเย่ไม่อยู่เคียงข้างเป้าหมายตลอดทาง เดิมทีเขาคิดเสมอว่าผู้แข็งแกร่งที่ซ่อนตัวอยู่ในตระกูลเย่จะต้องเป็นสัตว์ประหลาดแก่ที่มีชีวิตอยู่หลายร้อยปี เขาไม่เคยคาดหวังว่าเขาจะเป็นแค่ชายหนุ่ม แม้ว่าอีกฝ่ายจะเป็นชายหนุ่มแต่เขาไม่กล้าที่จะประมาทเลยและเขาไม่ต้องการต่อสู้กับหยางเฉินเลย เพียงแค่การบีบบังคับวิถีบูที่มองไม่เห็นบนร่างกายของหยางเฉินก็เพียงพอที่จะทำให้เขารู้สึกถึงความลึกที่ไม่อาจหยั่งถึงของหยางเฉินได้ เมื่อเห็นว่าหยางเฉินไม่ต้องการจากไป เขาก็รู้สึกลังเลเล็กน้อยอยู่พักหนึ่ง หลังจากที่ได้เห็นหยางเฉินเมื่อกี้นี้และได้เรียนรู้ว่าศพไร้หัวที่แขวนอยู่หน้าประตูบ้านนั้นเป็นฝีมือของหยางเฉิน เหตุผลที่เขาไม่เลือกที่จะหลบหนีก็เพียงแสร้งทำเป็นสงบ และแกล้งทำเป็นมีพลังในการข่มขู่หยางเฉิน นั่นคือทั้งหมดที่ทำได้ แต่สิ่งที่ทำให้เขาทำอะไรไม่ถูกก็คือไม่ว่าเขาจะดูแข็งแกร่งแค่ไหน หยางเฉินก็ไม่เคยคำนึงถึงเขาเลย ชายสวมหน้ากากพยายามทำให้หยางเฉินตกใจอีกครั้ง เขาพูดอีกครั้งว่า ไอ้หนุ่มนายอย่าบ้าเกินไปหน่อยน่าฉันขี้เกียจเกินกว่าจะฆ่านายหากนายยืนกรานที่จะแสวงหาความตาย งั้นฉันจะช่วยสงเคราะห์ หยางเฉินหัวเราะและพูดว่า ถ้าคุณต้องการดำเนินการก็รีบลงมือหยุดพูดไร้สาระได้แล้ว ชายสวมหน้ากากกระตุกมุมปากอย่างดุเดือด เขาทำได้เพียงชี้ดาบยาวในมือไปที่หยางเฉิน สำหรับเย่ม่านที่อยู่ด้านข้างเขาไม่ได้พูดอะไรเลยเขาไม่สนใจในสายตาของเขาเย่ม่านเป็นเหมือนไก่บนเขียงที่รอการถูกเชือด เกาเจ้ง ในขณะนั้นชายสวมหน้ากากอีกคนที่นิ่งเงียบมาจนถึงตอนนี้ก็ตวาดออกมา แต่เมื่อเขาเปิดปากเขาก็พูดคำพูดของชาติเกาะเล็กๆแห่งหนึ่ง หยางเฉินหรี่ตาลงเล็กน้อยด้วยเจตนาฆ่าที่เดือดพล่านในดวงตาของเขา ทำไมผู้ชายที่ชื่อไปถึงบ้าขนาดนี้ ปรากฏว่าเขาสมรู้ร่วมคิดกับประเทศบนเกาะเล็กๆนี้และจริงๆแล้วเขามีสุนัขบนเกาะเล็กๆนี้ด้วย ชายจากเกาะเล็กๆตรงหน้าเขาเข้าใจว่าหยางเฉินกำลังดูถูกเขาราวกับเป็นสุนัข และทันใดนั้นก็มีแสงเย็นเฉียบแวบเข้ามาในดวงตาของเขา เขายกดาบขึ้นแล้วรีบวิ่งไปหาหยางเฉินทันที หยางเฉินระวัง เย่ม่านที่อยู่ด้านข้างเป็นกังวล หยางเฉินยืนอยู่ที่นั่นด้วยสีหน้าสงบ ไม่แม้แต่จะซ่อนตัวและเขาก็ไม่มีเจตนาที่จะดำเนินการแม้แต่น้อย สำหรับผู้ชายสองคนที่สวมหน้ากากที่อยู่ตรงหน้า นี่เป็นการยั่วยุที่เหลืออดและความโกรธในใจพวกเขาก็รุนแรงขึ้นทันที ชายสวมหน้ากากจากเกาะเล็กๆจู่ๆก็เพิ่มความแข็งแกร่งในมือของเขา แต่สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจคือแม้ว่าดาบอาถรรพ์ในมือของเขากำลังจะหล่นลงบนหัวของหยางเฉิน แต่หยางเฉินก็ยังคงยืนอยู่ที่นั่นอย่างมั่นคงราวกับภูเขาและไม่ขยับ เขาไม่เข้าใจว่าทำไมหยางเฉินถึงสงบได้ขนาดนี้และยิ่งหยางเฉินสงบมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งรู้สึกกังวลมากขึ้นเท่านั้น หมับ เมื่อดาบยาวกำลังจะแตะผมของหยางเฉิน หยางเฉินก็ยกมือขึ้นและคว้าดาบยาวในมือของเขาโดยตรง ชายสวมหน้ากากจากเกาะก็เบิกตากว้างด้วยความไม่เชื่อ